หัวฉีดชำระตัวนี้จุดเด่นคือ จ่ายน้ำเป็นฟอง นุ่มละเอียดแต่แรงโดยไม่เจ็บ ใช้งานกับจุดอ่อนโยนได้สบาย ไม่บาดไม่ระคายเคืองครับ ตัวหัวฉีดทำจากสแตนเลสแท้ สามศูนย์สี่ แข็งแรง ทนสนิม ต้านทานการกัดกร่อน ใช้งานในห้องน้ำได้ยาวๆ ไม่พังง่าย แข็งแรงมาก ถึงขั้นทนแรงกระแทก ไม่แตกหักแม้เผลอทำตก ทนความร้อนได้สูงถึง หกสิบ องศา และมีฟิลเตอร์ช่วยประหยัดน้ำ ดีไซน์ถูกออกแบบมาให้จับถนัดมือ กดง่าย ไม่แข็ง น้ำออกนุ่ม แต่แรงพอดี ไม่บาด ไม่แสบ ดีไซน์ทันสมัย เข้าได้กับทุกสไตล์ห้องน้ำ ถือว่าเป็นหัวฉีดชำระที่ใช้งานคุ้ม แข็งแรง และดูพรีเมียมมากครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ